กันบ๊ายบายดูแลบ้านดีๆนะเดี๋ยวจะรีบกลับนะ
บางทีอัด YouTube
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันที่โชว์รูมโตโยต้าสาขาชุมแพนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมา present รถนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็น a t i v นะคะ a t i v ตัว NT นะคะ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 539,000 บาทนะคะ เรามาดูออปชันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ จะเป็นตัว NT นะคะ ตัวนี้ก็จะมีกระจังหน้าสีดำมาให้นะคะ ล้อกระทะนะคะล้อกระทะขอบ 15 นะคะ จะเป็นกระทะก็จะเป็นกระทะสวยมากนะคะ ไม่ใช่กระทะธรรมดานะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ กระจกนะคะก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ปรับระดับมุมมองก็จะเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ เป็นรุ่นเริ่มต้นไม่ขี้เหร่เลยนะคะ ฟังก์ชันที่พวงมาลัยก็คือมีปุ่มควบคุมเสียงที่พวงมาลัยนะคะ ก็จะมีโหมดต่อบลูทูธได้ ฟังเพลงจากโทรศัพท์มือถือได้นะคะ ต่อบลูทูธสามารถชาร์จแบตในรถได้นะคะ ส่วนข้างหลังนะคะเราไปดูข้างหลังกันเลย ข้างหลังห้องเก็บสัมภาระนะคะ จะใหญ่มากเลยนะคะ กว้างเข้าไปข้างในนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะไม่มี ยางอะไหล่นะคะ จะเป็นอุปกรณ์เติมลมยางฉุกเฉินให้แทนนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ ATIV นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ